สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมมายืนอยู่ริมถนนนราธิวาสราชนครินทร์ บริเวณถนนสีลมกับถนนสุรวงศ์ ด้านซ้ายนี่นะครับ รถก็จะไปทางถนนสุรวงศ์ และส่วนทางด้านขวา ก็จะเป็นแยกจุดตัด ถนนนราธิวาสกับถนนสีลม บริเวณด้านหน้าของผมก็จะเป็นงานก่อสร้างสวนคลองช่องนนทรีในช่วงที่1ซึ่งขณะนี้นะครับมีงานก่อสร้างอยู่ ผมจะพาดูความคืบหน้าล่าสุดเลยนะครับ จะพาเดินดูรอบๆมาดูกันว่าในเดือนมกราคม 2567 สวนคลองช่องนนทรีในช่วงที่1มีงานก่อสร้างคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ข้างหน้าของผมก็จะเป็นแยกจุดตัดถนนสีลมกับถนนนราธิวาสนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นด้าน ถนนสุรวงศ์ ทั้งสองมุมนะครับ ก็จะมีทางเข้าออกนะ รวมถึงตรงช่วงที่ผมยืนอยู่ก็เป็นสะพานลอยนะครับตรงนี้จะเป็นทางเข้าออกที่ลงไปยังสวนคลองช่องนนทรีได้ ตอนนี้มีการทำพื้นผิวถนนใหม่นะครับปรับปรุงตีเส้นจราจรใหม่ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในสักนิดหนึ่งนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นจุดทางเข้าออกนะครับบริเวณในฝั่งถนนสุรวงศ์ มีการปูพื้น ทำราวกันตก เริ่มมองเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในช่วงที่1จะสู้ในช่วงที่2ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ช่วงที่2ก็เปิดให้บริการไปแล้วต้นไม้ก็ขึ้นเต็มไปหมดเลย เราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่วงที่1ว่าเมื่อเสร็จแล้วจะสวยงามแค่ไหน ก็เป็นภาพล่าสุดนะครับของสวนคลองช่องนนทรีเฟสใหม่ช่วงถนนสุรวงศ์ไปจนถึงถนนสาทร สวนสาธารณะคลองช่องนนทรี ก็เป็นคลองที่อยู่กลางย่านศูนย์กลางธุรกิจซึ่งเป็นหนึ่งของโครงการฟื้นเมืองเชื่อมย่านสานอนาคตเริ่มดำเนินการปรับปรุงมาตั้งแต่สมัยผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองจนมาถึงผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ ก็มีการปรับเปลี่ยนมุมมองนะครับในความคิดที่ว่าคลองเป็นแค่เพียงการระบายน้ำฝนแล้วก็น้ำเสีย สร้างให้เป็นพื้นที่สาธารณะพื้นที่สีเขียวรองรับกิจกรรม ที่หลายคนนะครับสามารถที่จะเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจ ผู้คนก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ สำหรับโครงการสวนคลองช่องนนทรีก็มีการแบ่งงานก่อสร้างออกเป็น3ช่วง ระยะทาง 2.6 กิโลเมตร ก็ได้แก่ช่วงที่ 1 ช่วงที่ผมกำลังพาเดินดูอยู่นะครับตรงนี้เป็นช่วงสุรวงศ์จนไปถึงถนนสาทรระยะทาง 800 เมตรวงเงินก่อสร้าง 80 ล้านบาทตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง แล้วก็ช่วงที่ 2 จะเป็นช่วงจากถนนสาทรถึงซอยนราธิวาสซอย 7 ระยะทาง 200 เมตรวงเงินก่อสร้างประมาณ 79 ล้านบาทนะครับก็เปิดให้บริการแล้วนะครับตอนนี้ ส่วนในช่วงที่ 3 ก็ต่อกันไปนะครับจากซอยนราธิวาสซอย 7 จนไปถึงถนนจันทร์ระยะทาง 1.6 กิโลเมตรวงเงินก่อสร้าง 370 ล้านบาท ในช่วงที่ 3 ตอนนี้ยังไม่มีการก่อสร้าง เดิมก็จะมีทั้งหมด 5 ช่วงนะครับ แต่ก็มีการยกเลิกไปนะในช่วงที่ 4 คือจากถนนจันทร์นะครับ จนไปถึงถนนพระรามที่ 3 ติดแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงนั้นก็ยกเลิกไปทั้งหมดนะครับช่วงที่ 4 แล้วก็ช่วงที่ 5 ในสมัยผู้ว่าชัชชาตินะครับก็มีเหตุผลแจ้งว่างบประมาณมีจำกัดนะต้องไปก่อสร้างสิ่งอื่นๆนะครับอย่างเช่นทางเดินเท้าแล้วก็สถานการณ์ไข้หวัดโควิดที่ผ่านมาด้วย สำหรับน้ำในคลองนะครับ ที่ไหลเข้าคลองก็จะเป็นน้ำดีจากแม่น้ำเจ้าพระยาตามเวลาน้ำขึ้นน้ำลงก็จะรองรับ ทั้งน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็น้ำฝนบางส่วนแต่ก็มีการผ่านการบำบัดตามธรรมชาติก่อนไหลลงสู่คลองน้ำที่บำบัดแล้วนะครับก็จะปล่อยกลับเข้าสู่คลอง แล้วก็ใช้พืชพันธุ์และระบบตามธรรมชาติเป็นตัวช่วย มีระบบบำบัดน้ำเสียจากบ้านเรือนไม่ให้ไหลลงคลองแต่จะไหลลงท่อระบายน้ำคือเขาจะมีการขุดท่อระบายน้ำนะครับอยู่ใต้คลองลึกประมาณ6 เมตรนะเพื่อระบายน้ำเสียไม่ให้น้ำเสียมาปะปนกับน้ำในคลองนะครับต่อไปคลองช่องนนทรีน้ำก็จะใสนะครับ อย่างน้อยๆก็จะเท่าๆกับแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ขุ่นแล้วก็ไม่เหม็นเหมือนอย่างที่เคยเป็นมา ก็เป็นโครงสร้างนะครับมองเห็นได้ชัดเจนแล้วนะ ตอนนี้มาดูในส่วนด้านข้างนะครับ ด้านขวาก็เป็นถนนสุรวงศ์นะครับ ด้านซ้ายรถก็มุ่งหน้าไปทางจุดตัด ถนนสีลม งานก่อสร้างส่วนใหญ่นะครับก็จะอยู่ในช่วงจุดตัดถนนสีลมกับถนนสุรวงศ์นะ แล้วก็ในช่วงที่ไปทางถนนสาทรนะครับก็เป็นทางเดินเล็กๆ ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ก่อสร้างเสร็จแล้วมีการทำพื้นใหม่แล้วก็ปลูกต้นไม้ งานหลักๆใหญ่ๆนะครับ ก็จะอยู่ตรงช่วง บริเวณแถวๆจุดตัด แยกถนนสีลมกับถนนสุรวงศ์ น้ำในคลองนะครับก็ดูดีขึ้นนะ มีการระบายบ้างแล้วนะครับ ช่วงที่มีการก่อสร้างใหม่ๆน้ำเน่ามากๆเลยตรงนี้ รั้วกันตกก็กั้นได้มากแล้วนะครับมีการปูพื้นได้เยอะแล้วตอนนี้ มองเห็นโครงสร้างได้ชัดเจน ตรงนี้จะเป็นฝั่งด้านที่ติดกับถนนสุรวงศ์ ตรงนี้เป็นทางลงนะครับมีการปรับปรุงใหม่ ก็จะมีทางขึ้นลงจากสะพานลอยด้วยนะครับตรงช่วงกลาง เราสามารถเข้ามาจากหัวท้ายนะครับถนนสุรวงศ์กับถนนสีลม แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือช่วงกลางบนสะพานลอยก็สามารถเดินลงเข้าสวนได้เลย การพัฒนาคลองช่องนนทรีนะครับก็ถือเป็นต้นแบบของคลองในกรุงเทพมหานคร เมืองน้ำที่ลุ่มที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ไม่ได้พัฒนาเพียงแค่คลองเดียวนะครับแต่ก็จะมีการพัฒนาพื้นที่เชื่อมย่านต่อเนื่องทั้งคลองสาทร สวนลุมพินีคลองไผ่สิงโตคลองต้นสน สวนสาธารณะคลองช่องนนทรี ก็ได้เปิดให้บริการแล้วในช่วงที่2นะครับ ก็ไปใช้บริการกันได้นะตอนนี้ยังเปิดอยู่นะครับก็มีผู้คนเข้าไปในช่วงเย็นๆกันเยอะ ตั้งแต่ช่วงสาทรถึงซอยนราธิวาสซอย7ต่อไปเราก็จะมีบริเวณแถวถนนสุรวงศ์ไปจนถึงสาทรนะครับอีกช่วงหนึ่งก็ต่อเนื่องกันเลยนะ คาดว่านะครับในช่วงที่1ถนนสุรวงศ์ถึงถนนสาทรที่ผมทำคลิปอยู่น่าจะเสร็จประมาณกลางปี 2567 นี้ ก็นำความคืบหน้าล่าสุดนะครับสวนคลองช่องนนทรีในช่วงที่1มาฝากกันขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ